สวัสดีครับ สวัสดีช่องโดมน้อยผ้าไทยนะครับ สวัสดีวันพักแรม สวัสดีทักทายแฟนคลับแฟนเพลง ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงของโดมน้อยเพชรบ้านแพงของโดมน้อยผ้าไทยนำด้วยพี่น้องเด้อ ครับฝากกดติดตามให้โดมน้อยด้วยนะครับวันนี้เรามาพักแรมที่บ้านน้องคิดถึง อำเภอสังคมพี่น้องจังหวัดหนองคาย บ้านลูกไส้คือเอิ้นบ้านลูกไส้ บ้านลูกไส้คิดถึงเนาะพี่น้อง มาทำไม มาทำไม มาทำไมนี่ ไอตัวเล็กนี่มาทำไมนี่ มันไม่กลัวเลยนี่ มันไม่กลัวเลยนะนี่ ไม่กลัวเลยนะนี่ น่ารักจัง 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 บรรยากาศดีดีด้วยพี่น้อง บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศโดยรอบดีมาก อากาศยามแลง สุดยอดอีหลี ทักทายนะครับแฟนคลับแฟนเพลงมีวันพักแรมครับมือวันสบายสบาย วันสบายสบายในสไตล์พักแรมพักแรม หำกินนี่ยังหำ ว่าอยู่ มันคือได้กินวะ แน่ ตัวน้อยนี่สวัสดีครับ วันนี้มาพักแรม บ้านน้องชายครับ น้องชาย พักแรมบ้านน้องคิดถึงอำเภอสังคมหนองคายพี่น้อง บ้านสวนนะครับบ้านสวนบรรยากาศดีดีพี่น้อง สบายสบายในสไตล์บ้านพักแรมเนาะเอาลากไป ถุงในถุงมีหยังล่ะหำ ในถุงมีหยังคือลากไป พี่น้อง นี่ครับบ้านน้องคิดถึงบรรยากาศดีมากนะครับ บรรยากาศดีดีพี่น้อง นะครับทีนี้เป็น ในบ้านเลยพี่น้อง ในบ้านครับ ในครัวบ้าน นะครับ บรรยากาศดีครับอีดีพี่น้อง พี่น้อง ครับ บรรยากาศนอกโพงพี่น้อง บรรยากาศท้องทุ่ง สุดยอดอีหลีครับ บรรยากาศได้เทิงภูเทิงผาพี่น้อง คักอีหลี นี่ออกมาข้างนอกแล้ว ออกมาข้างนอกเลยพี่น้อง บรรยากาศดีมากนะครับโดยรอบ บ้านคิดถึงนี่ดิ บ้านน้องคิดถึงเอาเกิบฉันก็จะเป็นจังซี่ ก็ยังว่ามันเกิบฉันนี่ล่ะ <laughs> เอามันกัดป่ะนี่ เคยนี่ยังหมากนี่นี่
มักปาง
หมักปรางเนาะ
ยายสุกแล้ว
หรือมะยมชิดเนาะ
ย
เอามาเริ่มสุกแล้ว
ายเจ้าจะได้กินแล้วหนุนดู
เบิ่งได้พี่น้อง
ลูกแรก
พ่นยาพ่นมา
เขียนป้ายติดซื่อๆหลอกเขา
อ๋อหลอกเขา
<laughs> ยายมาดูลูกแรกจะเห็นวันน่ะ
เดี๋ยวพี่น้อง พ่นยาพะนะ พ่นยาเพราะยังหัว กันคนมาขโมยพ่นว่า พ่นยาหลอกเขาพ่นว่า
ยาย
ใส่
ลูกนั้นใหญ่มาก
ป๊าดเอาอันนั้นก็สุกแล้วผุนข้างใน
ก็สุกแล้วเจ้าโชคดีเราจะมาเห็นมันตั้งเยอะแล้ว
เอออย่าปากขึ้นสิขึ้นกิน เอากินสดกินเพิ่มๆก็ได้เด้เนาะ
กินได้แล้วนี่
กินเพิ่มๆที่เฮาแบบว่า เอาพี่น้องสิหูบ่ล่ะเพิ่มๆคือหยังพี่น้องห้าม
มันกินได้แล้ว มันเริ่มจะสุกแล้วนะนั่นน่ะ
อ้าดกอีหลีได้ถึง
ไม่ใช่ด้านนั้นสุกแล้วหรอ
เธอได้พ่นยาเทื่อบ่
บอ
สมพ่อหมากมันบ่มันหมากมันบ่สมบูรณ์ ใช่ไหม
อันนี้มันหมากชุดแรก
เหรอ
อันนี้ดอกชุดสองเนี่ยไม่สมบูรณ์อ่ะ
เอานี่เด้อพี่น้อง
มันมีสามเทือผมยังไง
บ้านลู กชายหลานนี่บ้านผู้นี้นี่บ้านคิดถึงนี่ ใช่ล่ะนี่พี่น้องบ้านคิดถึงอยู่กลางทุ่งนาเด้อพี่น้องที่มันบรรยากาศดีให้
ยาย
โอ้ยบ่ไปล่ำก็บ่ได้เป็นหยังเด้อนี่เด้อ บรรยากาศดีหากทำไร่ทำสวนนี่
สุกแล้วนั่นนะ
เออพูดได้1 2หน่วย 3หน่วย
มันสุกแล้วเออเดี๋ยวเจอเฮา
เดี๋ยวจังขึ้น นี่
พูดอะ
มันเริ่มแล้ว
สุกแล้ว
เฮ็ดแก้วกินส้มพร้อม
หวาน ไก่ไข่แล้วนี้
อันนี้เป็นคอกหยังนี่คอกไก่บ่
ไก่
นี่
ไก่เลี้ยงไก่น้อย
อ๋อไก่เลี้ยงพี่น้องมีฮอดบักนาว มีฮอดบักฮุงเด้อพี่น้อง
มักไฟค่ะ
นี่ครับบรรยากาศดีอีหลีพี่น้องบรรยากาศสุดยอด นะครับพุ่น
จะว่าบางอย่างเอา
มากอีหยังนั่น มากหยัง
ไฟ
กินได้อยู่บ่
เอาก็เห็นมันสุกเหลืองกันไหม
เอา หมากไฟบ้านเฮาเนี่ย
เออ
เอาวางตัวกูเนาะ
<laughs>
<laughs> เอา พี่น้องเบิ่งอันนี้มีฮอดหมากไฟครับ หมากไฟว่ามันเขาตัวแม่นอีหลี
ยายยอดผักขางามกระโดด
ป๊า ดเอา เพิ่นคือห่านมันต้นมันเข้ามาต้นหมากไฟ
คอยนี่ตัดมันก็เลย แต่งกิ่งแม่ให้มันออก
โอ้เบิ่งนี่พี่น้องหมากไฟพะนะมีฮอดหมากไฟมีฮอดบักปางเด้พี่น้องมีฮอดต้นผักขาเอาผักขาไปกินกับตำบักหุ่งเด้อนี่เด้อ นี่เอ้าอันนี้คือท่อน้ำประปาน้ำทิ้งกันบ่
น้ำที่มาจากเครื่องซักผ้า
ห้องน้ำ มาใส่ต้นไม้ให้มันออกหน่อใช่ไหม
ดิแตกนอกเลย
เลิศ ความคิดดีมาก พี่น้องผักขาไหมครับผักขาสุดยอดอีดีพี่น้องมีแต่ยอดได้ไง อ้าบ่อึดอยู่อึดกินพี่น้อง พุ่นน่ะ นี่ฮอดต้นอีหยังนี่คือต้นปาล์มบ่
อินทผลัม
อ๋ออินทผลัม อ๋ออินทผลัม แม่นอินทผลัมพี่โลแพงปาดถึงคืองามแท้
อีหลีผักขางาม
ปาด ซื้อหยังนอมาเฮ็ดกินอันนี้นอ แกงบ่
มกน้ำไม่บ่ยาย
ฮะ
มกน้ำไม่
เฮ้ยบ่มักหมกหน่อไม้เว้ยลูก
โอ๊ย
นี่เหมือนพี่น้องมีฮอดต้นผักหวานข้างในป่ามีต้นผักหวานเด้พี่น้อง มีผักหวานป่าครับ
เออไปเบิ่งบอไปเบิ่งบอถ้าจะเขาได้เฮ็ด
มันออกหรือยังผักหวานไป
โอ้ยเขากินหลายรอบแล้ว
บ่เอาพี่น้องมา แต่ว่าอัดอัน เอ้าฉันคืออัดไล่นี่วะ ฉันคือบ่อัดไล่ขวางวะ
มาเลย วันปีนี้เงาะเป็นดอก
เอานี่เงาะบ่นี่
ว้าว ลูกฉัน ลูกฉัน ลูกฉัน
เงาะเลยพี่น้องไม่หอดต้นเงาะ เป็นดอก เพิ่งเป็นดอกปีแรกบ่นี่ หันไม่กันนะ
แสดงว่าลมแห้งนี่
นี่พี่น้อง
ย่างไปถ่า
สุดยอดอีหลีครับ ต้นเงาะไม่ต้นเงาะต้นลำไยอันนี้ต้นอะไรอ่ะ
มังคุด
อ๋อนี่มังคุด
เพิ่งปลูก
ไม่ค้ำขึ้นหน่อยเถอะลูก
เนี่ยมันล่มมังยานี่
บ่ สุดยอดอีหลีพี่น้องลำไยก็มี มีลำไยมีมังคุดอ๋อมันน้ำสปริงเกอร์ย่างดีตัวนี้
แม่นจ้า โอ้ยใครมาขุดอีกนี่เนี่ย
แต่ว่าอันเนี้ยอินทผลัมเนี่ยแม่เห็นปกติแล้วเขาจะทำเป็นปลูกเขาบ่ได้ปลูกเป็นคู่สิเด้
เออ
ที่จริงมันเป็นจังซี่แล้วเขาก็ขุดน้ำใส่เห็นอ้ายที่อยู่ร้อยเอ็ดเฮ็ดแหม แล้วได้หลายอีหลีเด้ ต้นหนึ่งต้นหนึ่งอ่ะแล้วบำรุงเอา
แม่น แต่มันคนละสายพันธุ์เลยยาย
เหรอ
หลายพันธุ์
มันมีหลายสายพันธุ์บ่
แม่น
เอาพี่น้องมาเบิ่งผักหวานพี่น้อง ผักหวานพี่น้อง นี่ครับต้นผักหวานพี่น้อง นี่ครับ ผักหวานป่าบ้านเฮาเด้พี่น้องครับ
ยาย
ผักหวานป่า
ยายโดมกินได้
ผักหวานสวน เอามันออกแล้วนะนี่
ยายมีตั้งเยอะ
ถึงนี่แกงผักหวานซื้อเห็ดซื้อไข่มดแดง นี่เห็นแล้วนี่ผักหวานนี่พี่น้องต้นผักหวานครับ
จะกินบะเบิดดอกยาอยู่ทางผี
หากินยากครับผักหวาน
ดูด้วยกว่าอันตราย
ป๊าดพี่น้องเบิ่งเนี่ย ผักหวานครับสดๆนี่ผักหวานสดๆพี่น้อง ต้นผักหวานบ้านเฮาครับพี่น้องกันซื้อกับแพงครับ เบิ่งยอดมันพี่น้อง ป๊าดสะออนสะออนสะออน คัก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  โพดแล้วโพดแล้วพวกนี้ โอ้ยหำ
ยายทางนี้ยิ่งเยอะ
คือบ่มีผู้ใดมาเอาของกันมันบ่
ไม่สิอันนี้ของเราไง ดูต้นพวกนี้ยาย
ป๊าด
ขนาดยังไม่ใหญ่ ว้าตั้งหลายได้
ป๊า
หลายแกงอยู่
ด โอ้ยโอ้ยโอ้ยสิเก็บไปแกงเด้อนี่เด้อ
มื้อแลงค่อยมาเก็บ
มื้อแลงมื้อแลงพี่น้องเบิ่งนี่เป็น10กว่าต้นไหมพี่น้อง ผักหวานไหมครับส่วนสิปลูกได้ส่ำนี้เด้พี่น้องนี่เบิ่งนี่ ป๊า
ไปไปไปมา
ด ป๊าดป๊าดป๊าดมื้อแลงมื้อแลงพี่น้องมื้อแลง มื้อแลงเขาสิเฮ็ดคลิปแกงผักหวาน แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงพี่น้องแต่ตอนนี้สิไปตลาด
ห้องส่ง
คลองถมพี่น้อง ก็สิไปไลฟ์สดคือกันนี่แหละ
ว่าอีหลีบ่เกี่ยวด้วยผักหวาน
ไปไลฟ์สดไลฟ์สด เดินเที่ยวตลาดคลองถมเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยสวนเพิ่นคักแล้วคักแล้ว คักแน่แล้วบ่ไปล่ำก็ได้เด้พี่น้อง เฮ็ดสวนเกษตรผสมผสานอยู่นี่นี่โอ้ยเอาไปบ่หมด นี่ไถไร่ไถนา ปั๊มน้ำขึ้นนั่นเหมือนกับอะไรนะแผงโซลาร์เซลล์หมายถึงที่เขาทำกันน่ะเนี่ยเธอก็ปลูกผักได้เด้นี่ปลูกได้ฮอดพี่ ปลูกบักอื้อบักน้ำบักหยังเนี่ยโอ้ย สะออนสะออนพี่น้องพื้นที่พื้นทางนะครับ โรงเลี้ยงไก่ก็มีเด้อพี่น้อง อันนี้นี่อันนี้เขาเปิดอันสวิตช์มันไว้เลยบ่อันน้ำอันนี้หมู่นี่
บ่ เปิดเอาด้านอยากเลย
เปิดตรงโน้นหรือเปล่า
แม่น
เปิดศูนย์ใหญ่เลยเป็นบ่
แม่น
โอ้มื้อแลงสิมาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งอีกมื้อแลง ตอนนี้เฮาคลิปนี้แล้วก่อน นี่พี่น้อง โรงเลี้ยงไก่ พันไข่เด้พี่น้อง ไก่พันไข่พี่น้องนี่ครับ โอ้มันไข่ตัวนั้น
เหี้ยเหี้ย ไก่อยังมุมนี่
โอ้ยค่ะค่ะค่ะไก่พันไข่ หำก็บ่ขยายโรงใหญ่ว่ะ เพราะว่า มันเฮาเฮ็ดอัน เฮาเฮ็ดมันดีเพราะมันอยู่ใต้ต้นยาง มันบ่ร้อนแหม มันเย็นบรรยากาศ นี่พี่น้องบรรยากาศสุดยอดอีหลี บ้านน้องคิดถึงเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวยายเอาหมากนี่จิ้มคนละหมากก่อนมา
สังคมหนองคาย
ยาย
เอามาให้แม่พรผู้ละหน่วยซิมไป ไปปีนไป
เอามาลายคุยข่อยนี่
ปีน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 ห้ามเด็ดเพิ่นว่าตัวดีดีดอกปลายห้ามเด็ดนี่พ่นยาเพิ่นว่า ที่ได้ตัวชาวบ้านชาวเมียงเขา เอาขึ้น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 เร็วๆ
เราต้องชิมก่อนใช่ไหม
ชิมก่อนคนละลูกละลูก
เอาด้านนี้ดีกว่า
ที่พี่น้องลิงขึ้นต้นไม้เลยพี่น้อง ลิงขึ้นแล้ว
อย่าเขย่าแรง
หนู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 โอ้ <coughs> หนูน้ำหนักหนูก็ไปหน่อยๆเด้อลูก
โอ้ย โอ้ยยายลูกนั้นนะเสียดายจัง
เป็นหยัง
มันหล่น
ใส่
เสียให้ เห็นบ่ขนาดปลายตีนเจ้าขนาด ทางหน้า
นี่นะ โอ้มันหล่นนี่ โอ้
เอา
อ๋อตรงนี้พี่น้อง ดูลูกมันครับ ดูบักปางดูมะยมชิดพี่น้องแซ่บ แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ แซ่บแซ่บแซ่บเวอร์ลูกบักใหญ่ครับพี่น้อง พี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะอย่าลืมติดตามเด้อพี่น้องเด้อช่องโดมน้อยผ้าไทยนะพี่น้องขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลง นะครับต่างประเทศนำนะครับ แฟนคลับของสาวหน่อยนำแฟนคลับของน้องคิดถึงด้วยนะคิดถึงเพชรบ้านแพงนำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณลูกชายที่พามาพักบ้านเนาะพี่น้องเนาะแต่จังไดก็บ่ลืมพ่นยาดอกนี่ โอ้ยตัวคักตัวแน่เนาะยาเขามาหลักเอาพี่น้องท่านนี้แหละครับบ๊ายบาย